แม่ฟังนะ แม่ยังไม่จบกับนั้นเลย
หนูหนู หนู หนูมีปัญหาเหรอ
ถนัดเลยอ่ะ
งานดราม่าต้องมา งอนที่งอนงอนปาก พอก่อนเจมงอนนะ แต่ใครก็ไม่รักเจม ปากเนี่ย นี่เจมหรือเป็ด
ทำไมมีคนถามว่าทำไมเจมส์ต้องถ่ายกับเป็ด
เออ หรือปากเหมือนเป็ด
มิ้นอยากถ่ายลำนิ้งกับปุ้มอะเหรอ
โอ้โห โอ้โห ก็หลงตัวเอง
อ๋อวันนี้ตะลุยทำอะไร คือทำอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อนค่ะ ใช่ไหมเจมส์
ไม่ใช่
เอาเจมส์เล่นต่อยเหรอมุกพวกเนี้ย
แต่เราบอกรักบ่อย
คุณแม่คะ เคลียร์ลูกชายได้ไหม เฉียบเฉียบ
บอก นั่นเองไง
อ่ะให้เขาทำ
จำได้เสร็จแล้ว